ด่วนรัฐแจกเงินสด บัตรคนจนทั่วประเทศ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว รีบด่วนก่อนพลาดรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โฆษกรัฐบาลเตือนประชาชน ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือจากรัฐ วันนี้วันสุดท้ายของการลงทะเบียน จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้เห็นชอบการขยายเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก เจ็ด เดือน คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิตามมาตรการค่าไฟฟรี สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่รายได้น้อยในปัจจุบัน หรือมาตรการ ห้าสิบ หน่วยไฟฟรี และผู้ใช้ไฟฟ้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้รับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ที่มีความประสงค์จะขอรับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในระบบใหม่ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ขอให้รีบลงทะเบียนกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลัง ซึ่งได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ย้ำเตือนให้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีสิทธิ์ รีบลงทะเบียนก่อนครบกำหนด ซึ่งจะหมดเขตลงทะเบียนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันนี้นะคะวันสุดท้ายของการลงทะเบียน สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนรับสิทธิเงินช่วยเหลือค่าไฟ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องเป็นผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิหนึ่งสิทธิต่อครัวเรือนต่อบินเดือน และต่อหนึ่งหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเท่านั้น สอง ผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือน ตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้าแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อครัวเรือนต่อบินเดือน กรณีที่ค่าไฟฟ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จะไม่ได้สิทธิจากมาตรการนี้ สาม ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องชำระเงินค่าไฟฟ้าเต็มจำนวนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า และกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ต่อไป และสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สูงสุดไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน สี่ ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิไฟฟ้าฟรีไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยในเดือนใด จะไม่ได้รับสิทธิตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้น ห้า ผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และต้องการใช้สิทธิในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางที่การไฟฟ้ากำหนด และให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินค่าไฟฟ้าฟรี ก็ให้รีบไปติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อทำการลงทะเบียน ซึ่งจะหมดเขตลงทะเบียนในวันนี้ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ